หลวงพ่อพญาไฟ
ครับพ่อ
ในที่สุด พ่อจะได้พ้นจากความทรมานของไอ้โลกนี้สักที พ่อแทบ อดใจรอให้พิธีสำเร็จไม่ได้เลยลูก เร็วเร็ว
แล้วกูดัน
สาธุสาธุสาธุ
อย่าให้อะไรผิดพลาดนะ
ครับนาย
อดทนอีกนิดนะครับพ่อ พ่อ พ่อ ไอ้กูดันเกิดอะไรขึ้นวะ
พระปลอม พระปลอม ไอ้บัดซบ มึงกล้าหลอกกูละ
BUGABOOINTER